โอ้ย where to mate where to mate drop here เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยว กลับมาอีกครั้งกับ Fortnite ทู และครั้งนี้หลังจากห่างหายไปนานนับเดือน ก็ยังไม่ได้เร็ก แต่ว่าอย่างที่ทราบวันนี้ผมจะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ ตอนนี้เลเวล สี่สิบหก แล้ว
แกมันกากฉันเวลแปดสิบสี่แล้ว
ใครถามแก เอาแล้วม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 าแล้ว ต้องเข้าใจช่วงนี้โซโล่จะบอกว่าน้องๆที่เล่นด้วยนั้น มักจะ on ไม่ตรงกับผม ไม่ก็ผมอาจจะไม่ตรงกับเขา
มาแล้วมาแล้วขึ้นรถแล้วพ่อหนุ่ม
ใจเย็นดิรอก่อนไอ้คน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 
ไหนอะ
ปิงแล้วปิงแล้ว โอ้โห
มันล่วงมันล่วง
ฉันนี่แหละล่วงขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องห่วงนะลุงพี่
เออฉันเชื่อมั่นในตัวเธอนะเซเว่นกล่อม ชื่อของเธอ การแข่งขัน Battle Royale Duo ครั้งต่อไป ลุงพีจะได้ที่หนึ่งหรือไม่ หลังจากที่เขาชนะใน part หลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมา โอ้โอดูเหมือนว่าเขาจะได้คู่กับคนเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ก่อนที่เราจะไปรับชมศึกครั้งนี้ คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย G-Round แพลตฟอร์มเกมที่คุณผู้ชมสามารถเลือกเล่นเกมได้ตามอัธยาศัย ไม่ว่าจะเป็นเกมแนวอินดี้หรือเกมแนวที่สนุกสุด ๆ ที่คุณผู้ชมกำลังตามหาอยู่ ลองเข้าไปโหลดเล่นได้เลย G-Round ใจแกจะไม่ลงก่อนเลยเหรอ นี่ฉันต้อง ping ก่อนถึงแกจะลงเหรอ
ฉันเคารพในความเป็นผู้นำของนายยังไงล่ะ
อ่านี่ฉัน ping ไปนู่นนี่แกจะไปไหม
ไม่ต้องห่วงนะลูกพี่
เอ้ยจะไปไหนวะเนี่ยแล้วแกจะบินวนทับผือแล้ว
นี่วิธีต่อไปเราจะกระโดดแบบนี้
โอ้โซกเนโซกเน
หลังจากนั้นเราก็จะเข้าตัวเมือง
ฉันไม่ยักก็รู้ว่าคนเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยจะใช้ความสามารถแบบนี้
ก่อนอื่นเราต้องเฝ้าดูก่อนอาจจะมีศัตรูอยู่ข้างล่าง
อย่างนี้นี่เอง
ตามมา
โรเจอร์ดัต
เราต้องระมัดระวังนี่ launch pad เก็บซะ
โอเคโอเค
ตามฉันมานะ
ครับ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 
ตามสุภาษิตที่เขาเรียกกันว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด
นี่เวลร้อยสิบเก้าจริงไหมครับเนี่ย
จริงสินายคิดว่าฉันเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าได้ยังไงกัน
เอ่อซื้อ Battle Pass ครับ
แต่ว่าให้ดูที่ฝีมือ
ปี <laughs> ท่านครับเป็นไรไหม
หนีแล้วเอาตัวรอด
เดี๋ยวผมจะ ground control คุมภาคพื้นสนามเองมันอยู่ไหนครับ เห็นแล้วครับ สิบสองนาฬิกา
ฉัน mark ไว้เรียบร้อยแล้วนายจัดการเลย
รับทราบครับรับทราบครับ on my way on my way
ยิงสิ LeePungg ยิง
ผมมองไม่เห็นมันครับท่าน ผมปาระเบิดไปแล้ว ขวางระเบิด มันอยู่ในนี้ครับท่าน ท่านครับ
ไอ้ชั่ว
มันตายแล้วครับท่าน
ดีมากเลยพุ่งดีมาก
แล้วปืนท่านล่ะครับ
พลทหารที่แท้จริงอ่ะเขาไม่ใช้ปืนกันหรอก
เอ่อท่านเอาปืนไหมครับ นี่ครับท่าน
พลทหารที่แท้จริงเขาไม่ใช้ปืนกันหรอกนะพ่อหนุ่ม
ท่านคิดว่าครั้งนี้เราจะได้รับชัยชนะหรือเปล่าครับ
อันนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันมีศัตรูยิงเราอยู่ ตามมาLeePungg
ผมอยู่กับท่านแล้วบันเทิงจริงๆครับไม่อยากจะเชื่อเลยคอนเทนต์ล้วนๆครับเนี่ยที่หนึ่งนะผมไม่เอาละผมเอาคอนเทนต์
นายคิดดีมากที่มากับฉัน ถือว่าเป็นเกียรติที่ได้รู้จักกัน
ท่านครับผมโดนยิงผมดาวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ท่านครับผมร่วง
ถ้าอยากปลูกผมสิ
ไม่ตลกครับท่าน
ไปตรงนั้นนะLeePungg เราเจอกันตรงนั้น
ครับท่านเดี๋ยวผมจะมุ่งหน้าไปก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ข้างบนข้างบน
ครับท่านครับ
ขึ้นมาแล้ว
ผมละปลื้มปิติจริงๆเอ๊ะทำไมชื่อท่านนี่ขึ้นต้นด้วย วาย ที นี่ท่านทำ YouTube หรือเปล่าครับเนี่ย
อืมไม่รู้เหมือนกันนะ
เอ่อถ้าเกิดว่าท่านทำ YouTube ก็ถือว่าเป็นเกียรติครับที่ได้ร่วมเล่นกับท่าน สิบสองรายการครับท่าน ท่านยิงอะไรอ่ะ
ศัตรูยังไงล่ะสหายศัตรู
แต่ผมยิงไม่ได้นะ
ยิงฉันเหรอฮะ
ลงมาสิไอ้ชั่วลงมาลงมาเอาใจเฮ้ยเอาใจไอ้ชั่วเอาใจเออเฮ้ยนี่นี่ท่านท่านท่าน
ฮะบังอาจทำฉันเหรอฮะ มานี่ ไปไหน
เอ้ยท่าน จะว่าไปเล่นแบบนี้ก็ได้เจอคนหลากหลายดีนะ ต่างคนต่างความคิด เอาล่ะพลทหารครั้งนี้เราจะลงที่ไหน อ้าว นี่ผมโซโล่คนเดียวนี่หว่าไอ้บ้าเอ้ยไม่เป็นไร การลงโซโล่คนเดียวก็เฟี้ยวได้ผมก็จะชนะให้ดู จงดูไว้ โอเคโอเคโอเคเป้าหมายของเรา เครียดไว้ดูซิว่าคู่หูที่เราได้นั้นเลเวลเจ็ดสิบเก้าเพื่อเป็นการทักทายคู่หูเรานั้นเราจะใช้วิธีในการย่อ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 ถือเป็นภาษาสากลในการทักทายชาวเกมเมอร์ย่อย่อย่อเอาละพลทหารแล้วต้องลงที่นี่อิสตี้มีดาวส์โรจูแลนผมชื่อว่าLeePunggครับผมเป็นทหารที่อ่อนด้อยเรื่องประสบการณ์ในการเล่น Fortnite หลังจากที่ผมไม่ได้เล่นมา หนึ่งถึงสอง เดือน
ไม่ต้องห่วงนะใครๆเขาก็อ่อนประสบการณ์ก็ทั้งนั้นแหละ
ขอบคุณครับคุณอัลฟาบอทแต่ว่าคุณเลือกพื้นที่ได้อันตรายมากเลยที่นี่มันเต็มไปด้วยผู้คนนะครับ
ไม่ต้องห่วงนายเชื่อใจฉันไหม
ผมเชื่อใจคุณครับแต่ผมไม่เชื่อใจฝีมือผมเองอะ เฮ้ยเฮ้ยจ้าเฮ้ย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 จ้าเฮ้ยเฮ้ยเอาสิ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 อ้า
นายไม่เป็นไรใช่ไหม
เออไม่เป็นไรครับแต่ผมคิดว่าพวกมันกำลังจะมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ผมเห็นคนมีบาซูก้าด้วยครับ
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวก็ตายแล้ว
หมายถึงมันใช่ไหมครับ
นายอะ
ผมก็ว่าอยู่แต่คุณอัลฟาบอทจะช่วยผมจริงเหรอครับ
เราต้องอยู่ด้วยกันนะเราถึงจะรอด
คุณช่างมีน้ำใจจริงๆ
เอาล่ะเมื่อกี้นายโดนอะไร
เอ่อเมื่อกี้มีบาซูก้านิดหน่อยครับแล้วก็มี shotgun ด้วย
อ๋อ ไม่เป็นไรนะเอานี่ไป
โอ้ย ผมแพ้ บาซูก้าครับ ข้างหลังครับ มันยิงมีแล้วกันแล้วมันก็ยิงผมอีกแล้วครับ
นายไม่เป็นไรใช่ไหม
ท่านครับมันมา
บุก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 เข้าไปบุกเข้าไปบุกเข้าไป
ท่าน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 นี่มันอะไรครับเนี่ย
นายจะไม่ต้องไปเป็นอะไรแล้วพลทหาร
ท่านครับผมลอยมันกำลังเล่นเราอย่างหนักหนาสาหัสครับท่านแต่ระหว่างนี้มันก็มีทีมอื่นเล่นมันอยู่ครับท่านเหมือนเราติดอยู่ในวังวนลูป
พลทหารฉันไม่สามารถช่วยนายได้นะตอนนี้
ไม่เป็นไรครับท่าน เป็นเกียรติที่ได้ร่วมรบกับท่านครับอย่างน้อย ไม่ได้ทีหนึ่งสักทีที่มันพลาดแห่งความล้มเหลวเอาล่ะถ้าเกิดชื่นชอบฟอนต์นะอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างครั้งนี้เลยแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปครั้งหน้าเราจะเล่นกับคนอื่นหรือว่าเราจะเล่นกับน้องๆทีมงานเหมือนเดิมแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปแล้วก็แน่นอนฝากจีเราด้วยลาก่อนครับ